วันนี้ เป็นวัน Raksha Bandhan นะคะ หรือวันราคี เรียกง่ายๆนะคะ วันนี้น้องน้องสาวหรือพี่สาวนะคะ ของคนอินเดีย จะผูกข้อมือให้พี่ชายน้องชายของตัวเองนะคะ ไม่ว่า จะแยกบ้านออกมาแล้ว คือแต่งงานออกมาแล้ว แล้วจะอยู่ไกลแค่ไหน เขาก็จะไปหากันในวันนี้ค่ะ เพื่อผูกข้อมือให้กัน อย่างวันนี้ ที่บ้านแม่หญิงก็ เขามีกันสี่คนพี่น้องนะคะ มีพี่สาว มีพี่สาวแค่คนเดียว
อ้าวบังพี่
พี่สาวเป็นลูกคนที่สองนะคะ เขาก็จะมีทั้งน้องชายและพี่ชาย อันนี้สาม พี่ชายน้องชายก็นั่งเรียงหน้ากันนะคะ ให้ผูกข้อมือ อันนี้เป็นพี่ชายคนโตนะคะ นี่น้องชายคนเล็ก พ่อบ้านเป็นคนกลาง หลังจากผูกข้อมือให้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ป้อนขนม แล้วแต่ว่าวันนั้นจะทำขนมอะไรนะคะ มีบางคนก็อันนั้นไม่ชอบ อันนี้ไม่ชอบ บางคนบอกเขากินนิดเดียว อะไรก็มี แล้วแต่บ้านนะคะ บางคนก็ไปซื้อขนมตลาดมาก็ได้ ขนมขาว ขนมดำ แล้วแต่ อุ้ยเรียกซ้ำ ไม่น่ากินเลยขนมดำ อ่า กุหลาบจามุนนะคะ เขาก็ใช้ป้อนกันวันนี้ แต่วันนี้ที่บ้านหมิงใช้เป็นดาฮีบาร่านะคะ ทอดมันถั่วแช่ในโยเกิร์ต แล้วก็ผู้หญิงสองคนนะคะ ที่เห็นนั่งอยู่ที่ เก้าอี้นะคะ เป็น ลูกพี่ลูกน้องของ เอ่อปู่ของซิมรันนะคะ เขาก็มาผูกข้อมือให้ พี่ชายเขาเหมือนกัน หลังจากผูกข้อมือแล้วนะคะ น้องชายหรือพี่ชายก็จะให้ของขวัญกับพี่สาวค่ะ เป็นเงินหรือของขวัญก็ได้